อืมแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อนายกตัญญู ปงลังกา ขอสรุปผลการประเมินผลสัมฤทธิ์งาน ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จฐานข้อมูลคนพิการ มีการสำรวจของคนพิการในพื้นที่ แล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลอย่างไว้เป็นระบบ และข้อ สาม มีการบันทึกผลการนิเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศ และมีการปรับปรุงข้อมูลคนพิการให้ทันสมัยเป็นปัจจุบัน และก็มีการทำแฟ้มประวัติของคนพิการ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สำหรับคนพิการประจำปี มีการรวบรวมข้อมูล และข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบในการจัดทำแผนประจำปี ข้อ สอง มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการที่จำเป็นของคนพิการ ข้อ สาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น สภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน ข้อ สี่ มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการที่กำหนด และข้อ ห้า มีการประชุมประเมินและรายงาน ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จในการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้และความสามารถรายบุคคล นักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า มีจำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษา แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา สี่ คน มัธยมศึกษาตอนต้น ห้า คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย แปด คน และก็มีการรวบรวมศึกษาข้อมูล พื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการที่จำเป็น และจัดทำแผนการปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและแนวทางพัฒนา ตัวชี้วัดที่ สี่ ระดับความสำเร็จในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการรับสมัครนักศึกษาคนพิการ และขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษา มีการลงทะเบียน มีแผนการตลอดหลักสูตรสำหรับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ และการจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ได้ทำแผนได้ทำแผนและประวัตินักศึกษา และรวมถึงรูปภาพที่บ่งบอกสภาพถึงความพิการ มีแผนรายภาคหรือแผนหรือปฏิทินการปฏิบัติการสอน และแผนเปลี่ยนผ่าน มีการมอบสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาให้กับคนพิการ และจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนพิการ และการประเมินคุณธรรมจริยธรรมสำหรับคนพิการ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง คือการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศึกษาพัฒนาสำหรับพัฒนาอาชีพสำหรับคนพิการ โดยการสำรวจจากโครงการปักหมุดของคนพิการ ได้แก่ช่างปูกระเบื้อง สอง โครงการพัฒนาทักษะชีวิต โครงการฟื้นฟูสมรรถภาพส่งเสริมพัฒนาสุขภาพชีวิตคนพิการ ได้แก่กิจกรรมการเต้นบาสโลป และ สาม กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการคัดแยกขยะสำหรับคนพิการ และ สี่ ขบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้สำหรับคนพิการ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักศึกษาคนพิการที่ผ่านการประเมินการรู้หนังสือที่เป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับประถมศึกษา หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สอง คน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนคนพิการที่รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนคนพิการทั้งหมดมี สิบเจ็ด คน ตัวชี้วัดที่ แปด ระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนปฏิบัติงาน และรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือน มีแผนประจัดงานปฏิบัติงานประจำเดือน งานการศึกษาขั้นพื้นฐานและรายงานผลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนกิจกรรมการประสานงานเพื่อการสนับสนุนการเรียนรู้ของคนพิการ โครงการปักหมุดเพื่อการสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส มีการสรุปผลการช่วยเหลือคนพิการด้านการศึกษาด้านอาชีพ และความต้องการด้านอาชีพของนักศึกษาคนพิการ และมีบัญชีรายชื่อ ความต้องการช่วยเหลือทางการอาชีพของนักศึกษาคนพิการและของพมจ.ตามโครงการปักหมุดช่วยเหลือคนพิการ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนกิจกรรมในการประสานงานเพื่อสนับสนุนภาคีเครือข่ายการเรียนรู้ของคนพิการ ตัวชี้วัดที่ สิบ ระดับความสำเร็จในการสรุปรายงานผลและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณะในรูปแบบหลากหลายเช่น จดหมายข่าว ทางเพจ เฟซบุ๊ก ไลน์ และทาง คิว อาร์ Code เป็นต้น จำนวนโครงการและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายได้แก่ โครงการอบรมพัฒนาครูผู้สอนคนพิการ เกี่ยวกับการจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล รุ่นที่สอง เมื่อวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโครงการพัฒนาครูผู้สอนคนพิการการศึกษาดูงาน จัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการสรุปผลดำเนินงานครูผู้สอนคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมทีธารา อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายได้แก่วันที่ สี่ เมษายน ร่วมกิจกรรมรักการอ่านวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอวังเหนือ วันที่ แปดถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อบรมพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำแผน รายบุคคล ณ โรงแรมสยามวิลล่า และสยามสยามวิลล่าวิว สุวรรณภูมิกรุงเทพ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อบรมการสร้างความเข้าใจหลักสูตรการทุจริต ศึกษาโครงการส่งเสริมคุณธรรมและสร้างความโปร่งใส วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ร่วมโครงการเสริมสร้างหลักปฏิบัติ จากคำวินิจฉัยของศาลปกครองให้แก่ประชาชน หน่วยงานทางการปกครองและเจ้าหน้าที่ของรัฐ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิตาพระบรมราชินี และวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมโครงการศึกษาดูงานจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสุพรรณบุรี และในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระชนมพรรษาสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และในวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการใช้ทักษะเทคโนโลยี ณ ทัศตารีสอร์ท อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ และในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกิจกรรมวันวิชาการแสดงผลงานนิทรรศการสานความรู้สู่ชุมชน ณ กศน.อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง และในวันที่ เก้า ถึง สิบสอง กันยายน ศึกษาดูงานด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ จังหวัดระยอง และจังหวัดจันทบุรี และในวันที่ สิบสาม กันยายน สรุปผลการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมทีธาราจังหวัดลำปาง และในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรรมการสอบวัดผลประเมินผลสนามสอบภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับสองห้าหกห้า และในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอำเภอวังเหนือพาเข้าวัดทำบุญตักบาตรทุกวันพระตลอดพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดศพแสบ ตำบลร่องเคาะ และในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ณ บ้านน้ำรีสอร์ท อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย และในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศน.จังหวัดลำปาง ณ โรงแรมลำปางเวียงทอง ขอจบสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณครับ